สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศมายืนอยู่ที่ถนนกำแพงเพชรค่ะก็คือหมอชิตนะคะหมอชิตใหม่ค่ะ ฝั่งซ้ายมือลิศเนี่ยเป็นสถานีขนส่งนะคะก็เป็นสถานีรถทัวร์ค่ะ รถตู้เนี่ยเขาจะอยู่คนละฝั่งแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าไปผิดนะคะมาทางนี้ค่ะลิศยืนอยู่กลางสะพานลอยเลยแดดเปรี้ยงฟ้าสวย ก็มีหลายอาคารนะคะเดินเข้าไปแต่ละอาคารก็จะมีของแต่ละจังหวัดนะคะลพบุรีนครสวรรค์อะไรพวกนี้นะคะพัทยาก็มีนะคะ พัทยานี่ก็ไปหลายหลายที่เหมือนกันค่ะเกาะล้านเกาะเสม็ดอะไรพวกนี้นะคะก็เวลาเพื่อนๆเดินเข้าไปในอาคารแล้วก็จะเจออ่าพนักงานขายตั๋วนะคะแบบตะโกนเรียกกันนะคะแบบฟังแบบว่าไม่ได้ศัพท์เลยแหละแต่แต่ก็เป็นสีสันนะคะลองลองเข้าไปสัมผัสดูนะคะก็ทำใหม่ค่ะสะอาดนะคะมีห้องน้ำมีศูนย์อาหารนะคะอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะคะ ถ้าจะไปรถทัวร์เนี่ย ต้อง ไปฝั่งเก่าค่ะฝั่งเดิมที่เคยที่เคยไปนะคะแล้วก็จะมีอ่าอู่อู่รถเมล์ต่างๆนะคะอยู่ฝั่งฝั่งเดิมค่ะ ก็เส้นนี้ก็จะกำแพงเพชรนะคะออกไปก็จะเป็นสวนจตุจักรค่ะ ถ้าเรามาถึงคิวรถตู้นี้แล้วเราไม่อยากนั่งรถมอเตอร์ไซค์ค่ะลิศไม่แน่ใจว่ารถเมล์ที่ออกจากเส้นนี้มีไหมแต่ว่าตัวลิศเนี่ยลิศจะข้ามนะคะข้ามไปอู่อู่ฝั่งเดิมเนี่ยค่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพราะว่าเขามีเขามีอู่อู่รถเมล์หลายสายเลยนะคะจากหมอชิตสองเนี่ย นั่งออกไปค่ะเราไม่ไม่ได้เสียตังค่ามอเตอร์ไซค์นะคะถ้ามอเตอร์ไซค์จาก จากตรงนี้ไปถึงจตุจักรก็ประมาณหกสิบบาทค่ะ นี่อู่รถเมล์นะคะอยู่ตรงนี้ ให้ดูวิว ลิศเนี่ยเป็นคนบ้าแดดนะคะ <laughs> ดูเมฆนี่ ไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่านะคะเมฆแบบสุดยอดเลยขสมกค่ะ ก็มีทางไปรถทัวร์นะคะ เมื่อเมื่อก่อนลิศมาพัทยาเนี่ยลิศจะเข้าไปซื้อรถ ตั๋วรถทัวร์นะคะคือลิศชอบนั่งรถทัวร์มากกว่ารถตู้ค่ะเพราะว่ามันมีห้องน้ำมันมีห้องน้ำแล้วตัวลิศเนี่ยลิศเป็นคนที่แบบไม่ชอบอั้นฉี่ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ